เออนั่นแหละพี่แป๋วไปเลยอยู่ในมือ
เนี่ย คุณคุณดูซะก่อนของมันเพื่อมันเกิดมาเพื่อเป็นของอีฮันนะคะคุณจำเพออ่ะอีฮันเทนฮันเตอนะ
เอาจริงเหรอ
พี่แป๋วถ้าไม่เอาหนูยึดนะ
เดี๋ยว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 
อ่า ไอ้หมวยถอดเสื้อมา
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
ฉันจะได้พิง
นั่นอะไรฮะ
โอ้
ให้
พี่สมบัติ
อ่ะฮะ
เนี่ย
ทรายทราย
โอ
ทรายทรายฮะทราย
้ขออะไรไม่ขอ
ทรายมิชิแกนแล้วกับที่ไหนนะ
นี่นี่จากจาก Lake Michigan เลย
โอ้ยน้องเรา
Lake มิชิแกน
โอ้ย
มาจาก Lake เลย
เลยอืม
ตั้งได้เลยอ่ะ
ถอด
สวยนะ
อันนี้มิชิแกนอันนี้ชิคาโก
อ๋อ โอเคโอ้ยขอบคุณมากฮะ
ก็เขาบอกแล้ว
อุตส่าห์เอาอเมริกามาฝากด้วยนะเนี่ย <laughs> เอาทรายที่อเมริกามาฝาก
โอ้ย
อืมนี่มีหินหินด้วยนะเนี่ย
สุดยอดเลย
ไม่เคยรู้ความเหมาะไม่เหมาะ
เห็นไหม
แต่อเมริกาหน่อยสิ
เออแต่ <laughs> เอาแผ่นดินอเมริกามาฝาก
อ่ะมาแล้วคนนี้
พี่ไม่ใช่เหรอ
อ่ะมีของฝากด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วพี่ชายใหญ่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ของฝาก
เออมีของ
เอาเราให้ชายใหญ่
อ้าวชายใหญ่ไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วอย่าลิปติ๊กไป
เนี่ยเขาได้กันหมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
เอามาแลกไข่เปล่า
เอาไปเอาไปไม่ต้องบอกใครไม่ต้องบอกใครเอาไปเลย
ของฝากเอาป้าลิปสติก
โอ้ยเหมาะเลยอ่ะ
เท่จังเลยอ่ะแพง
<laughs>
เจ๊บอกหมดตัวเลยคราวนี้ เก๋เธอจะเลิกเลิกคบพี่ๆกันหรือยัง
นี่ ไม่เลิกคบไม่เลิกคบ พี่ชายใหญ่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะให้พี่ชายใหญ่ไป
หมวกชายใหญ่ใส่ไม่ได้
ไม่ของอยู่ที่ใครก็ของของนั้น
ใส่ไม่ได้หัวใหญ่
ใส่ได้มันมันมันออก
มันสีชมพูไม่เหมาะกับผู้ชาย
แต่สีมันหวานดีนะ
แต่จริงๆมัน
เฮ้ยเราเราแหลมไม่ได้เลยเลย
แต่แต่มันมัน
ได้ครับได้ได้ได้
แหละ
จริงๆมันหัวพี่นะ
เขาได้คน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ออกมาแล้ว
ตรงไหนนี่ไงพอดีเป๊ะเลย
ไอ้ตัวเองได้แล้ว
สีชมพูเหมาะกับเขา
น้องโปป้าแป๋วไม่เอาแล้วป้าแป๋วไม่เอา
ใช่ใช่ถูกต้องเห็นด้วย
คืนนี้มาป้าแป๋วไม่เอาแล้ว
เห็นด้วย
น้องโฟขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไอ้หมวยมึงถอดเสื้อมาเดี๋ยวนี้เลยมาไปมา
ป้าแป๋วป้าแป๋วได้อย่างอื่น
นี่
ไม่เอา
กระเป๋า
นี่
จริงเหรอ
ได้หลายอย่างมากเลยอ่ะ
เหมาะไหมคะ accessory เหมาะโอเค
<laughs> เหมาะเหมาะเหมาะครับ
ไอ้ป้อมชมพูต้องคนนี้
ไม่ของคุณอ่อนน่ะคุณดูเนี่ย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 
ไม่ใช่แต่ของโปรดนี่สีหมูเป็นสีโปรดเลยนะคะสีชมพูเนี่ย
มามามา
ชอบใช่ไหม
ไอ้เก๋เก๋ซื้อจากอเมริกาป่ะ
มามามา
เก๋เนี่ย
พี่มาค่ะหนูพูดภาษาไทยไม่เป็นมา
ไม่เอาไม่เอา
งั้นพี่จ่ายเงิน
มามามา
ขอดูข้างหน้า
ไม่เอาให้พี่นั่นไป
มามา no no no
No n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 o
เงียบเงียบไป
no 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 no
no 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 no
นิว
no no
ไม่เล่
ยอร์ก ซิตี้
ซิตี้
นี่นี่ที่ของแหลมใช่ไหม
It's mine
ไม่ใช่ผมใส่ไม่ได้ฮะ
อ๋อเหรอเออของแหลมใส่ไม่ได้
no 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 it's mine
เออ
เออไซส์
ใช่
S ต้องผู้หญิง
แล้วก็ต้องแบบ
ใส่เลยอ่ะใส่เลยอ่ะ
โอเคกูเจอ
ใส่เลยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อสวยเลยครับโอ้โห
ไม่
พวกเราใส่กันเลยดีไหม
ใครที่ยังไม่ได้อีก
ลอนดอนน่ะไม่มี
มีใครที่ยังไม่ได้อีกหมู
นี่น้องปูอยากได้ไม่น้องปูอยากได้
หมู บอกแล้วจะให้หรอ ของลอนดอนน่ะนะถ้าจะเอาอ่ะตามไป
หมวยยังไม่ได้อ่ะ
ไม่
ไปเหมาห้างให้เลยไปหยิบมา
พี่พี่ป๊อป ไม่มีใครงกเลยทุกคนเอาสองชิ้นน่ะ
เออพี่ก็ได้สองชิ้น
ชายใหญ่
เออ
ชายใหญ่ยังไม่ได้ เนาะให้ให้ใหญ่มา
พี่แป๋ว
นี่มันอะไรวะเนี่ย
พี่แป๋ว พี่แป๋ว
อ๋อถุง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 เอา
อีสิ
ถุงอะไร
เอาเอา
อย่าง
ถุงนี่ไงเนี่ยแหลมเนี่ย
เอาอย่างเดียว
ไทย
อ้างมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ไทยใหญ่นะไทยใหญ่
อ๋อเหรอ
เออดีดีดีถุงเอา
ไหนครับ
เฮ้ยไม่ได้ให้พี่น้อง
มันจะบอกพี่แป๋วเลย
อ๋อ
ให้พี่น้อง
ว่าหนูเลงไปแล้วทำไม
ชายใหญ่นี่
ออดเอก
ชายใหญ่
เอาแหลมนี่ไง
ไม่ใช่พี่ชายใหญ่ฮะ
ชายใหญ่เอาไปสองอันคนอื่นเขาได้อันเดียวชายใหญ่สองอันพี่ให้พี่ให้เอาไปเลย
โอ้โหนี่ได้มาที่หลังได้มากกว่าอีกนะเนี่ย
เออพี่ให้
เอาเอา
นี่เอาไปเก็บก่อน
โอ้โหรีบเอาไปเก็บเลยอะ
เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบก็เดี๋ยว
ชายใหญ่จะบอกใครนะได้สองอันน่ะ
พี่ได้ชิ้นเดียวเองนะ
เขาก็ได้คนละชิ้นโอ้ย
ก็พวงกุญแจไงคุณหมู
เขาได้กันคนละชิ้นตรงไหนตรงไหนตอนเนี้ยได้กี่
กุญแจ
เนี่ย
ชิ้น
หมูได้ชิ้นเดียว
ได้ชิ้นเดียว
ตรงนี้หนูได้กี่ชิ้น
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
ที่หัวนี้ใช่ไหมคะโอเค
กระเป๋าธรรมดาแต่ว่าเอาออกเอาออกเอาออก
อันนั้นมันนอกเวลาไม่รู้
เราจะเข้าไปมันจะเป็นทรงลิปสติกแล้วเนี่ย
นี่ได้สามชิ้นอะ
อืมเออก็น่าเด็ด
อันนั้นมันนอกเวลา
มันจะระบายตอนเข้าไปอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมองก่อนเนี่ย
คงไม่มีไม่มีใครใช้แล้วล่ะ
เป็นเวลาจะไม่ถอดจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะเข้าไปได้ไงอะ
ไม่มีใครทำเหมือนเดิมแล้ว
อืม
เจ๊เธอรีบ
ทำไม่ได้แล้วอะ
ตัวเองใส่ได้อะ
และไอเนี่ยรูเนี่ยต้องเอาไอ้นี่ออกนะถึงจะออกได้นึกออก
เธอรีบไป present นะรีบไปออสเตรเลียเลยนะ
เออ
ปะ
พวกพี่จะรอ
น่ารักน่ารัก
ก็ออกครั้งแรกก็จบไปเลย
รอวันที่เธอกลับ
ก็คือเป็นอย่างนี้ไปเลย
อ่ะเราไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไปสิ
ใช่
ไม่
ไปไหน
อันนี้ก็คงจะเป็น
ไปออสเตรเลียไม่ได้แล้วใช่ไหม
วางที่ไหนไปเลยหมดเรื่อง
เนี่ยไป